สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้คุณย่ามาเป็นตัวแทนในนามของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร น้องอาอายมอบทำบุญผ้าป่าคืนสู่เหย้าทำดีเพื่อน้องโรงเรียนบ้านวังโพง โรงเรียนเก่าอิหล่าจ้าสาธุบุญร่วมกันนะคะอ่าอันนี้ก็เป็น คำกล่าวนะครับของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวมานะครับว่าการที่มีคุณงามความดีแล้วก็มีบุญบารมีร่วมกันนับเป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่คือตัวแทนนะครับคุณย่าเนี่ยเป็นตัวแทนนามของทางหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร คืนสู่เหย้าทำความดีเพื่อน้องโรงเรียนบ้านวังโพงโรงเรียนเก่าของน้องอาอายของเรานะครับสาธุบุญร่วมกันนะทุกคนก็ร่วม อวยพรอวยชัยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นขอให้มีแต่ความรักความเมตตาเกิดขึ้นมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของอีหล่าอาอายรวมถึงแฟนคลับทุกๆท่านด้วยทุกคนก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุขอให้เจริญเจริญก้าวหน้าในงานที่ทำนะครับน้องอายก็ขอให้เจริญเจริญนะครับในตัวแทนของหมอลำพาไปเพลิน Channel ยังไงก็ขอให้น้องอายมีแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในงานที่ทำแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะน้องอายยังตัวแค่นี้ยังสามารถฝึกและพัฒนาได้บุญกุศลที่ได้ทำนะครับจะเป็นกุศโลบายติดตัวของน้องอายไปตลอดจนน้องอายได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับน้องอายโตเป็นสาวแล้วขึ้นไปอีกระดับหนึ่งน้องอายก็เก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆน้อยๆเก็บเกี่ยวเรื่องราวประสบการณ์ดีๆนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็เอาออกไปแล้วก็เก็บแต่สิ่งที่ดีๆไว้ให้เหลือแต่ความทรงจำที่เลวร้ายเอาทิ้งมันไปนะครับความทรงจำที่ดีๆเราก็เก็บไว้ความทรงจำที่ไม่ดีเราก็ปล่อยมันไปนะให้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต นะครับแล้วก็บุญกุศลครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบุญกุศลที่แรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่งมอบให้กับพ่อจ๋าด้วยที่ให้โอกาสน้องอาอายมาณที่นี้นะครับคนที่เป็นตัวแทนนั้นก็คือ คุณย่านะครับในนามของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร นะ ก็คือน้องอายเนี่ยมอบทำบุญผ้าป่าคืนสู่เหย้าทำความดีเพื่อน้องโรงเรียนบ้านวังโพงนะครับบ้านวังโพนโรงเรียนเก่าของน้องอาอายเองก็ถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเป็นการทำความดีที่ คนอื่นนะครับที่ไม่สามารถทำได้หรือทำได้แต่บางคนเขาก็ไม่ทำอ่าแต่น้องอายได้ทำแล้วการกระทำคือสิ่งสำคัญเมื่อกระทำสิ่งที่ดีแล้วทุกคนเห็นแล้วเราก็อนุโมสาธุซะนะครับแล้วก็ร่วมกันเป็นกำลังแรงใจให้น้องอายเนี่ยมีแต่ความโชคดีมีชัยมีแต่ความสุขเข้ามาที่ตัวน้องอายแล้วก็รวมไปถึงมิตรรักแฟนเพลงทุกๆคนรวมถึงพ่อจ๋ารวมถึงย่า นะครับ รวมถึงยายรวมถึงตารวมถึงทุกๆคนที่มีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้มาร่วมพบเจอร่วมบุญกุศล แล้วก็มาพบเจอกันในครั้งนี้ มารู้จักกับน้องอาอาย ในนามอาอายสกุณาพรนะครับ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆขึ้นไปละกันนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้มีโชคดีมีชัย แล้วก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะครับ สาธุ